อ๋อสวัสดีครับชาว Eternal Saga วันนี้ก็มีการอัปเดต patch นะครับ ก็มีข้อมูลใหม่มา 3 ข้อมูลเนาะ ก็ทำคลิปซะหน่อยเนาะ บางนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเขาไม่ค่อยว่างครับ <laughs> เดี๋ยวมาตอบคำถามที่น้องๆถามมาด้วยนะ ก็ ไปดูอัปเดตแรกกันเลยครับ อัปเดตแรกประจำวันที่ 22 มีนานะ มีอะไรใหม่บ้าง ที่ผมเห็นเลยนะครับ ก็น่าจะมีเรื่องของ ทหารรับจ้างเนาะ กองกำลังพลครับ จากที่เราเคยส่งได้แค่ 8 ชั่วโมงเนาะ อัปเดต patch วันที่ 22 นี้เขาจะส่งได้ถึง 24 ชั่วโมง โอ้ ดีไหม ส่งได้ 24 ชั่วโมงเลย ครับ ส่วน อัปเดต 2 ที่เห็นก็คือ การอัพดาวครับ การอัพดาว ปกติที่เราไปตันกันที่ 6 ดาวเนี่ย ตอนนี้จะมีจุติเพิ่มขึ้นมาเป็นดาวม่วงแล้วนะครับ ก็มีเพิ่มขึ้นมาเนาะ แล้ว อัปเดต 3 อีกตัวหนึ่งนี่คือ อัปเดต 3 นะครับ น่าจะเป็นกิจกรรมซากุระนะ กิจกรรมซากุระนี่ก็ ใครมีเวลาเก็บก็สามารถซื้อได้นะครับ ด้วย 200 ทอง 200 เพชรเนี่ยทำไมชอบพูด 200 ทอง 200 เพชรนะครับ ก็มีนะครับ นี่ มีคัมภีร์ซัมมอนอาวุธนะ ที่น้องๆอยากได้ก็จัดกลับมานะครับ โดยใช้ซากุระนะครับ ก็ซากุระก็เก็บได้ตามแมปต่างๆเนาะในการลงทหาร หรือถ้าใครไม่มีเวลาก็นี่ครับ ใช้ 200 เพชรนะ ซื้อได้เลยนะ กิจกรรม 3 นะ ก็มา รับ รางวัลกิจกรรมกันด้วยนะครับ ก็มาลงด่านต่างๆ แล้วก็เอาซากุระมาซื้อนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็น 3 อันนี้ 3 กิจกรรมที่อัปเดตมานะ ส่วนไอ้ตัวเนี้ยผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นกิจกรรมสี มันเป็นอัปเดตสีหรือเปล่านะครับ มันเป็นตัวละครที่เพิ่มขึ้นมานะ หรือผมเพิ่งเห็นก็ไม่แน่ใจนะครับ ตัวนี้ครับ น้อง คาดีน่าเนาะ เป็นของ ฝ่ายครึ่งอสูรนะครับ พลหอก เป็นตัวใหม่นะที่ผมเห็นลงอัปเดตลงมานี่ skill ultimate เขานี่ โอ้ถือว่าแรงมากนะ ยึดไม้พองออกก็สร้างความเสียหาย 1,000 ของ Attack นะครับ กายภาพแก่ศัตรู 1 ตัว เพิ่มอัตรา Critical และ Defense นะครับให้กับตัวเอง 30% นาน 10 วินะครับ ก็ถือว่าเป็นตัวใหม่ที่น่าใช้นะครับ skill ฝ่ายเขาเป็นนะเพิ่ม Attack ให้ครึ่งอสูร 10% น่าจะเป็นตัวที่เก่งของฝั่งอสูรหรือเปล่านะครับอันนี้พี่ก็ยังไม่ลองใช้นะพี่ก็ยัง การันตีไม่ได้ว่ามันจะเก่งหรือเปล่านะครับ แต่ดูจาก skill มันแล้วเนี่ย มันสร้างความเสียหายเดี่ยวได้ดีมากเลยนะ ถ้าเอาไว้ใช้ล่าบอสจะดีไหม น่าจะดีครับอันนี้น้องๆต้องไปลองกันเองนะครับ <laughs> เพราะพี่ก็ยังไม่ได้นะครับลองให้ดูไม่ได้นะ เอาคราวนี้เรามาตอบคำถามต่างๆกันนะที่น้องถามมาว่าพี่ยังไม่ได้ตอบเนาะ คำถามนี้พี่ถึงด่านไหนแล้วครับ ผมยังไม่ผ่านด่าน55เลย <laughs> ด่าน55ด่าน55พี่ก็เคยบอกไปหลายครั้งนะครับว่าวิธีการผ่านก็คือต้องใช้ทหารโล่เนาะ ต้องใช้ทหารโล่ในการผ่านนะครับ ดังนั้นน้องก็พยายามปั้นทหารโล่นะ มาผ่านด่านนี้ แล้วส่วนที่พี่ถึงด่านไหนแล้วนะครับพี่ถึงด่าน แอสทาเนียนะแอสทาเนีย ด่านที่ 18ครับด่านที่18ทุ่งหญ้า กากาสนะวันนี้อาจจะขึ้นด่านที่19หรือเปล่าถ้าลองเล่น <laughs> เพราะไม่ได้เล่นนะตอนนี้ฝึกทหารอย่างเดียวก็ไม่ค่อยว่างเล่นนะ แล้วก็ คำถามนี้ครับคำถามนี้ พี่ ไอ้ทหาร2ตัว อ๋อโซเฟียกับ โซเฟียนะครับกับ ทิฟฟานี่ใช่ไหม skill ธรรมดา skill เนี่ยมันทับกันไหมครับไอ้ทวนจู่โจมเนี่ย พี่ไปลองดูกันนะ พี่ไปลองดูนะเพราะว่า skill มันเหมือนกันนะครับ มันเป็นทหารม้าเหมือนกันนะระหว่างทิฟฟานี่กับโซเฟียนะ พี่ไปลองดูแล้วปรากฏว่ามันขึ้นแค่ skill เดียวครับ พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันทับกันหรือเปล่า แต่จากการลองแล้วมันออกแค่ตัวเดียวครับแม้จะใส่เข้าไปในทีมเดียวกันนะ ก็เราก็เลยมองว่ามันน่าจะทับซ้อนกันนะก็คือทับกัน ก็คือแม้น้องจะใส่2ตัวมันก็ออกแค่ตัวเดียวนะครับ อันนี้นี่ก็เป็นคำถามของข้อนี้เนาะ โซเฟียกับทิฟฟานี่ทับกันไหม มองได้ว่าทับกันนะเพราะมันออกแค่ตัวเดียวนะครับ แล้ว ทำไมทหารม้าผมไม่ค่อยชาร์จเลยไม่ค่อยออก skill เลยพี่ ทหารม้าไม่ค่อยออก skill เป็นเพราะน้องไปเจอทหารหอกหรือเปล่า ทหารม้าจะเป็นทหารที่แพ้ทหารหอก แพ้ทางทหารหอกนะครับ เมื่อมันไปเจอทหารหอก มันจะไม่ค่อยออก skill นะ หรือบางทีออก skill นี้ก็จะ ออกน้อยมากเนี่ย เดี๋ยวพี่จะพาไปดูทหารเวลามันไปเจอทหารหอก ด่านนี้ครับ ด่าน33มีทหารหอก เราจะไปลองดู เวลามันเจอทหารหอกนะครับ มันจะมีข้อเสียคือมันไม่ค่อยออก skill พี่ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร หรือบางทีไม่ออกเลยนะ เวลามันเจอทหารหอก อันนี้ก็เจอทหารหอก ธนูมันก็ชาร์จธรรมดานะครับ เดี๋ยวมอง นี่เจอ นี่มันไปเจอทหารหอกเนี่ย เดี๋ยวไปดูกันว่ามันจะออก skill ไหม นะครับ เนี่ยฟันธรรมดาครับ มันไม่ชาร์จนะ มันไม่ชาร์จนะครับ ฉะนั้นเวลาทหารม้าไปเจอทหารหอก มันจะไม่ชาร์จนะครับ นี่เป็นข้อเสียของมันเลยนะ เขาเรียกว่าแพ้ทางสุดๆอ่ะ ฉะนั้นที่น้องถามว่าทำไมมันไม่ค่อยออก skill ก็คือตอบได้คำเดียวครับ ว่ามันไปเจอทหารหอก มันไปเจอทหารหอกนะ มันไปเจอทหารหอก มันก็ออก skill ไม่ได้ มาถึงคำถามนี้ครับ เราจะดู damage ยังไงครับพี่ ผมไม่เห็น damage damage แล้วครับ damage ถ้าน้องอยากเห็น damage ของขุนศึก มีวิธีหนึ่งครับ เข้าไปที่ค่ายนะ แล้วกดไปที่ ทหารรับจ้างนะครับ มันจะมีลานฝึกอยู่ ให้กดเข้าไปที่ลานฝึก น้องเห็นว่ามันจะมีฝึกฝนนะครับ เป็นรูป เนี่ยให้เราจะเอาตัวไหนฝึกนะครับ หรืออยากเห็นตัว damage ตัวไหน ก็เอาตัวนั้นกดลงไปนะครับ แล้วถ้าเริ่มทำการฝึก damage จะมีอยู่3ประเภทเนาะ ก็คือ damage ธรรมดานะครับ damage แพ้ทาง แล้วก็ damage ต้าน critical มันจะมี3หลักเลยนะ คือ damage ธรรมดา damage ธรรมดาจะเป็นสีขาวนะครับ damage แพ้ทางจะเป็นสีส้ม damage ต้าน critical นี่จะเป็นสีม่วง ซึ่งแต่ละ damage จะไม่เหมือนกันนะ damage critical ถ้าสีขาวนะครับ มันจะแรงขึ้นเลย มันจะแรงขึ้น เกือบ 400% นะ damage critical อ่ะ เนี่ยโดนอยู่150กว่า พอติด damage critical จะเป็น500กว่า500เท่าไหร่ อันนี้ damage สีม่วงคือเป็น damage ต้าน critical นะครับ คือเป็น damage ที่ติด critical แหละแต่เขามีต้านแต่เขาจะ เป็น damage ที่ต้านทาน critical ไม่ใช่ damage critical นะครับจะพูดยังไงวะมันก็เป็น damage critical นะแต่มันคือเป็น damage ที่ต้านทาน critical แล้วไง มันจะขึ้นมานะจากโดน500กว่าก็อาจจะเหลือแค่200กว่า250นะครับ damage สีม่วง เนี่ย ส่วนภูมิคุ้มกันนี้ก็เป็นภูมิต้านทานสถานะต่างๆของ ในนี้เขาเขียนว่าภูมิต้านทาน CC นะ พี่ก็เคยอธิบายไปในคลิปเก่าๆเนาะภูมิต้านทานกันเนี่ย damage ธรรมดาเนี่ยฟันธรรมดาเนาะเขียนว่าเขาโดนไป554 149ถ้าติด critical เนี่ย552เห็นไหมครับ มันเด้งขึ้นมาเกือบ 400% อันนี้คือ damage critical ธรรมดา แต่ถ้าขึ้นสีม่วงขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยก็คือเขา โดน critical แหละแต่เขามีภูมิต้านทาน critical ไง มันก็เลยลดเหลือไปครึ่งหนึ่งอันนั้นเป็น damage สีม่วง ส่วน damage สีส้ม damage สีส้มจะเป็น damage ที่แพ้ทางนะครับ สมรรถภาพนะครับ damage แพ้ทาง damage สมรรถภาพนั่นแหละ damage สมรรถภาพเนี่ยเราจะดูยังไง damage สีส้มใช่ไหม อันนี้พี่ฟันพลดาบอยู่นะครับเลเวล1ถ้าตัวที่แพ้ทางพลหอกก็คือพลม้าถูกไหมให้น้องกดไปที่พลม้า แล้วกดเปลี่ยนนะครับ แล้วกดเริ่ม นี่น้องเขียนว่า damage สีส้มจะขึ้น นะ นี่ critical 703นะครับ กระแทกธรรมดานี่191นะ191เอ๊ะ damage critical มันไม่ถึง 400% นะ ตีละ200ถ้า 400% มันน่าจะได้800หรือมันไม่ทรงตัว มันน่าจะไม่อยู่ตัวนะครับ โอ้เนี่ยบางจังหวะจะแทงไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็น damage ที่แพ้ทางเห็นไหมสีส้ม มันจะแทงอยู่197 200กว่านะครับ ถ้าติด critical มันน่าจะถึง 400% หรือเปล่า เฮ้ยเบกกี้มี806ด้วย <laughs> อ๋อก็คือเกือบ 400% นะครับ แต่ว่ามันไม่อยู่ตัวนะเห็นไหม อาจจะมี damage สีม่วงขึ้นมาด้วย damage สีม่วงคือ damage ที่ตัวเขาต้านทาน critical เนาะ ก็จะลดลงมานะ จากสมมุติโดน 800 ก็เหลือประมาณ 400 โดน 700 ก็เหลือประมาณ 350นะ จะมีใส่อยู่3 damage อันนี้คือเป็นวิธีการดู damage แล้วถ้าไม่ขึ้นทำยังไง ถ้าไม่เห็น damage นะครับ ไอ้น้องกดไปที่ตั้งค่าเนาะน้องบางคนลืม เข้าไปกดไอ้ตรง ติ๊กความเสียหายนะครับ น้องบางคนไปติ๊กออกเนาะ มันก็ไม่เห็นนะ ฉะนั้นน้องต้องติ๊กให้ขึ้นอักษรอย่างนี้นะครับ น้องถึงจะเห็น ค่าความเสียหายเนาะ อันนี้พี่ก็บอกไปครบเนาะ damage 3 damage อันนี้ก็เป็นการซ้อมนะน้องก็มาซ้อมนี้ได้นะ ลองไปอัศวินม้ามืดดิอัศวินมืดเนี่ย เป็นทหารม้านะครับเขาแพ้ทางเราอยู่แล้ว เราก็มาลอง damage ได้ โอ้โห นี่ขนาดแพ้ทางยังแทงแค่100กว่า 108 117นะครับ 122นี่ครับเรามาลองได้ว่าตัวไหนแพ้ทางเราเนาะ บอสตัวไหนแพ้ทางเรา มีบอสให้เลือกเยอะแยะนะครับ กาคูล่านี่ แพ้ทางเราไหม นี่กาคูล่าเขามีภูมิคุ้มกันการบล็อกนะครับ การแทงธรรมดานะครับ จะเห็นว่าแทงไม่ค่อยโดนนะครับ 4ตัวที่โดนก็คือจะส่วนมาก ไม่โดนเลย <laughs> แทงธรรมดาจะไม่โดนนะครับ จะติดบล็อกร่วมกันเนี่ย สร้าง damage ได้คือติด critical เท่านั้นครับนี่เนี่ยโดนแล้วครับ แทงธรรมดาโดนแล้ว110 120อันนี้แทงธรรมดานะครับ นี่ก็ติดบล็อกภูมิคุ้มกันนะ อันนี้ฟรีสูงเนี่ย <laughs> หลบตลอดครับ โอเค เราไปดูตัวต่อไปกัน กานัส รามัสเจ้าแห่งความมืดนี่ อันนี้แทงธรรมดา 129 130 125เนี่ยแทงอ้าวตายซะแล้วเลือดหมด <laughs> โอเค นี่เขาเป็นวิธีการดู damage เนาะ โอเค มีคำถามไหม โอเค นี่ก็เป็นการอัปเดตประจำวันที่ 22 นะครับ แล้วก็ตอบคำถามข้อสงสัยต่างๆที่น้องถามมานะ พักนี้คือพี่ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะครับ ก็ปล่อยบอทอย่างเดียว <laughs> โอเค ยังไงวันนี้ผมบอยสโต้ขอตัวไปก่อนครับ ขอให้สนุกกับ Eternal Saga นะ สวัสดีครับ